นี้เราก็กำลังรอ รับประทานอาหารนะครับได้สั่งพี่ที่ อยู่ที่สมบัติโฮมสเตย์ นะครับ ตกแต่ง เครื่องตกแต่งร้าน ระหว่างนี้รอกินข้าวกินปลาแล้วค่อย เดินทางออกสตาร์ทเวลา เที่ยง 30สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วตอนเวลาเที่ยงครึ่ง ออกเดินทางไปเขาพะเนินทุ่ง ทริปนี้2,100 บาท ค่ามา น่าจะไม่ได้ยินเสียงนะลมแรงมากเวลานี้ เมื่อกี้นี่ก็ได้กินข้าวตรง สมบัติโฮมสเตย์ไป กะเพราไข่ดาว 65 บาท ก็ รวมน้ำด้วยนะรวมน้ำ65 บาท แวะเซเว่น ก่อนที่จะเข้ามาถึงที่นี่อีก33 บาท น้ำอัดลม2 ขวด ถนนแคบมาก ขับขี่เส้นทางครั้งนี้ขึ้นเขาพะเนินทุ่งต้องระวังเป็นอย่างมาก ตอนนี้เวลาบ่าย 3 โมง 50 อ๋อ หัวดูวิว ก็เธอคือ คือให้ผมเห็นวิวด้วย เธอขยับออกไปหน่อย แต่คือขยับให้ผมเห็นวิวด้วย อ่า เป็น ผู้ที่มาเที่ยว อยากเห็นวิวเหมือนกัน แต่ว่าเรา ทีนี้ เดี๋ยวผมจะพาผมดูปอนะครับ จะพาไป ดูจุดชมวิวนะครับ ว่าเวลาเย็นๆอย่างนี้จะเป็นยังไงบ้าง โอเค เขาพะเนินทุ่งกม30ตรงนี้ก็เรียกว่าจุดชมวิว เขาพะเนินทุ่งกม30ครับผม กิโลเมตร30นี่คือมัน วันนี้ฟ้าปิดเนี่ย เลยไม่ค่อยเห็นอะไรมาก ถ้ามีแดดคงจะสวยงามยิ่งกว่านี้ จุดตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับผม จุดชมวิวอีกจุดหนึ่ง เขาพะเนินทุ่ง ขณะนี้เวลา 5:17 นาฬิกาแล้วนะครับผม เวลานี้กำลังจะเดินขึ้นจุดชมวิวเขาพะเนินทุ่งนะครับ อัปเดตล่าสุดปี 2567 พกน้ำมาด้วย โอ้ my god สวรรค์ สวรรค์ โอ้โหสวยมาก ได้มาแล้วครับ ได้มาแล้วจ้า โอ้โห ยอดหมอก ไปแคปหน้าจอ
ไม่เคยถ่ายรูปเจสวยหรอก
จริงๆไม่ต้องปรับเลย
เอามันใหญ่ไป เอาแบบให้มันไม่ใหญ่ไป ใหญ่เกิน
นกเงือกครับนกเงือก นกเงือกนะ ซูมครับซูม รักเลย รักเลยจ้า หมอกเนี่ย บรรยากาศยามเย็น
แบตก็ต้องไอแบตเตอรี่ก็ต้องชาร์จไอ้นี่ก็ต้องชาร์จ มันจำเป็น ไม่ใช่แค่อุปกรณ์ทำงานอุปกรณ์การดำรงชีพอีก
มันต้องมันเก่งแค่กดปุ่มอย่างเดียว
นี่ก็ไม่ได้น้องเห็นนั้นเราก็ไม่ได้
ครับ ซื้อซัมซุงนะครับ อย่าซื้อ iPhone
ซัมซุงของรุ่นอะไรคะ
ผมนี่รุ่นเก่า S24 ครับ
อ๋อ S24 อ๋อเดี๋ยวนี้มัน
S24 มันใหม่ล่าสุดแล้วครับ
S25 ใหม่สุดเลยฮะ
S24 ครับใหม่
ของดีอยู่ฝั่งนี้อีกแล้วพี่
S23
มีทั้งหมอกมีทั้งแสงเขียวเลยฝั่งนี้
ใครจะปรับอะไรรีบมานะคะ
ใช่
เดี๋ยวตั้งนี้ดีก่อน
บรรยากาศยามเช้าครับ ตื่นแล้ว เวลา6 โมง อีกสักพักอาบน้ำ ขณะนี้เป็นเวลา6:46นะครับ โอ้ พระอาทิตย์ขึ้น ได้เห็นวิวตรงใกล้ๆหน่อย โอ้ยแจ่มเลย กำลังจะขึ้นมาดิ ก็6 โมงกว่าแล้ว ทะเลหมอกยามเช้าครับ
กระดงกระดิงกระดอนกระดา
สวยงาม
No. No, I want see. I want here. Надо же искать работу как раз. Ну, какая работа, где работа.
เวลานี้เป็นเวลา 8:30 นะครับเหลือครึ่งชั่วโมงออกเดินทาง ดัน ออกเดินทางสู่สมบัติโฮมสเตย์สถานที่จอดรถ ที่แรก มาครั้งแรกก็เห็นหมอกแล้วครับทะเลหมอก มาครั้งแรกก็เห็นทะเลหมอกเลย รู้เรื่อง จอดแวะพักดูผีเสื้อครับ ตรงจุดบ้านกลาง เยอะมาก
เราไม่เอาเดี๋ยวเราไปเก็บที่มือถือ
เยอะมาก
โอ้โหท่าถ่าย คุณถ่ายอะ คุณเล่ไปไหน
ขณะนี้เวลา 10:30 นะครับ กำลังเดินทางเข้าสู่สมบัติ โฮมสเตย์สถานที่ตั้งของเรา เพื่อเดินทาง กลับเข้าสู่กทมต่อไป วายเอ้ยตั้งนานไม่กดถ่าย ครับ เก่งครับ Let's go.